มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ทำบุญไปแล้วตอนทำก็รู้สึกปลื้มแต่พอผ่านไปไม่กี่วันนึกเสียดายทีหลังว่าไม่น่าทำบุญเยอะเลยอย่างนี้จะมีผลอย่างไรคะ เมื่อเราทำบุญแล้วรู้สึกปลื้มผลบุญเกิดกับเราอานิสงส์คือทำให้ เป็นที่ดึงดูดแห่งโภคทรัพย์ภพต่อๆไปเราก็จะมีฐานะร่ำรวย แต่พอผ่านไปไม่กี่วันนึกเสียดายทีหลังผลก็ส่งเหมือนกันคือต่อไปมีทรัพย์แล้วนะจะเสียดายไม่ค่อยอยากจะใช้ เราเห็นเอ่ยเศรษฐีรวยๆเนี่ยแต่ตังค์ไม่ค่อยยอมใช้เลยบางทีจะไปซื้อผลไม้ทานก็ไปซื้อประเภทที่ใกล้ๆจะเน่าแล้วเนี่ยหรือว่าเน่าไปบางส่วนมาตัดทิ้ง เสื้อผ้าดีๆก็ไม่ใส่เก็บเอาไว้ในตู้แล้วใส่เสื้อปุปุปะปะขาดๆเนี่ยเพราะว่ามันเสียดาย มีทรัพย์แต่ไม่ได้ใช้ทรัพย์ให้เต็มอิ่ม เพราะฉะนั้นเมื่อทำบุญไปแล้วเนี่ยให้ปลื้มทั้งสามขณะ คือก่อนทำก็ปลื้มระหว่างทำก็ปลื้มหลังทำนึกทีไรปลื้มทุกทีอย่างนี้แล้วก็ผลบุญจะส่งเต็มที่ให้เราทั้งมีทรัพย์ด้วยแล้วก็สามารถใช้ทรัพย์ได้อย่างเหมาะสมด้วยเจริญพร